สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับเหมียวสตอรี่เหมือนเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะพาไปรู้จักโกโก้ แมวบ้านรุ่นที่ 3 ตัวที่ 4 นะคะ ซึ่งแนะนำตัวของลักกี้ไปแล้ว แนะนำตัวของโดเรมอนไปแล้ว แนะนำตัวของโอเลี้ยงไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาถึงคิวของลักกี้อ้าวไม่ใช่ มาถึงคิวของโกโก้ค่ะ โกโก้เป็นเพศเมียนะคะ แต่นางไม่ค่อยจะเป็นผู้หญิงสักเท่าไหร่ อาจจะไม่รู้ตัวว่าชอบเป็นผู้หญิง หรือไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นผู้หญิงนะคะ ชอบเล่นแรงๆนะคะ เล่นรุนแรงแล้วก็ชอบเรียนรู้ซนมากนะคะ เล่นคนเดียวก็เป็นไม่กังวลไม่กลัวใครไม่เล่นด้วย ฉันก็เล่นคนเดียวได้นะคะ เพื่อนๆไปไหนหมด อ่ะ ไม่เห็น ไม่มี เล่นคนเดียวก็ได้ ไม่ง้อ สบายอยู่แล้วสำหรับฉัน ตะกร้าเหรอ นี่คือตะกร้าเหรอ มันคืออะไรวะ เอ๊ะ มันน่าสงสัยนะเนี่ย ตะกร้าจริงเหรอ อ่ะ ขอเข้าไปนอนดูซิ มันนอนได้จริงเหรอ อ่ะ นอนได้จริงด้วย พอเข้าไปนอนแล้วก็มีการกวักมือเรียกด้วยนะ ยังไม่หลับ กวักมือเรียก เป็นแม่นางกวัก เสร็จแล้วก็ไปขอแข่งรอนะ กับโอเลี้ยงซะหน่อยสิ ใครจะหล่อกว่ากัน เมื่อป่วยนะคะ ก็ต้องโดนจับกินยา แต่นางกินยาง่ายนะคะ นี่คือที่เหลือทั้งหมดของรุ่นที่ 1 ถึงรุ่นที่ 3 นะคะ รุ่นที่ 1 ก็คือสามสี รุ่นที่ 2 ก็คือพี่สิงห์ และก็รุ่นที่ 3 ก็คือนี่แหละค่ะ 4 ตัวนี้ที่เหลืออยู่รุ่นที่ 3 เป็นแมวบ้าน ต้องอย่างว่าแหละค่ะ ความสุขของทาสแมวก็ต้องมีความสุขแล้วก็เลี้ยงเขาให้ดีๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณที่กด Subscribe นะคะ คลิปต่อไปจะพาไปส่องรุ่นที่ 4 นะคะ ตัวเล็กกำลังน่ารักพอดีพอดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ